สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของการอธิบายการใช้โปรแกรม QM for Windows นะคะเพื่อแก้ปัญหาตัวแบบของ Markov นั่นเอง นะคะ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวแบบ Markov สักนิดหน่อยนะคะ Markov ค่ะคือการให้ความสำคัญนะคะต่อโอกาสของการเปลี่ยนแปลงนะคะตามกาลเวลาของสภาพการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะ นะคะปกตินะคะเราอาจจะเคยซื้อสินค้า A นะคะแต่ว่าสินค้า A นั้นนะคะมีโปรโมชั่นมากขึ้น นะคะก็ทำให้เราค่ะสนใจที่จะซื้อสินค้า A เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าตรงกันข้ามบ้าง นะคะคู่แข่งอย่างสินค้า B นะคะมีการจัดโปรโมชั่นนะคะซื้อ1แถม1นะคะจากที่เราเคยซื้อสินค้า A อาจจะทำให้เราเปลี่ยนไปซื้อสินค้า B ในอนาคตได้ นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวแบบ Markov ค่ะจะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์นะคะแนวโน้มของพฤติกรรมของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างการคำนวณนะคะแบบง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะเรามี ผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชนะคะอยู่3ยี่ห้อด้วยกัน นะคะ ในกรณีนี้นะคะขอยกตัวอย่างในเรื่องของน้ำมันพืชนะคะยี่ห้อลินนะคะองุ่นและก็พลอยนั่นเองนะคะปัจจุบันนะคะลูกค้านะคะทำการซื้อทั้ง3ยี่ห้อเนี่ยค่ะนะคะในสัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะคะเรากำหนดให้ค่ะ นะคะยี่ห้อนะคะของยี่ห้อลินนะคะมีในเรื่องของสัดส่วนในการซื้อสินค้านะคะอยู่ที่ 30% องุ่นอยู่ที่ 40% และก็พลอยค่ะอยู่ที่ 30% นั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะนะคะเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะทำให้พฤติกรรมการซื้อนะคะของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ เราเลยได้มีการกำหนดตารางแมทริกซ์นะคะของการเปลี่ยนสถานะ นะคะดังตารางข้างต้นนั่นเอง นะคะขอยกตัวอย่างค่ะในเรื่องของการซื้อรินนะคะ ปกตินะคะในเรื่องของการซื้อลินนะคะอาจจะมีค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่ 0.8 นะคะองุ่นนะคะมีค่าความน่าจะเป็นอยู่ที่ 0.1 การซื้อพลอยค่ะอาจจะอยู่ที่ 0.1 ด้วยกัน นะคะแต่คราวนี้ค่ะนะคะถ้าพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะเปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะเป็นหน่วยที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะใช้หน่วยเป็นวันเป็นเดือนหรือเป็นปีหรือเป็นไตรมาสนั่นเองนะคะแล้วก็อยากรู้ว่านะคะส่วนแบ่งการตลาดทั้ง3ยี่ห้อนี้นะคะจะมีในเรื่องของสัดส่วนการตลาดเป็นจำนวนเท่าไหร่ นะคะ จากนั้นค่ะนะคะเราจะนำโจทย์ข้างต้นนี้นะคะไปใส่ในเรื่องของการใช้โปรแกรม QM for Windows นั่นเอง เดี๋ยวเรามาเรียกนะคะในเรื่องของตัวโปรแกรม QM for Windows สักนิดหนึ่งนะคะในการใช้งาน ค่ะนี่คือหน้าตานะคะของโปรแกรม QM for Windows นั่นเองนะคะวันนี้เราจะใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวแบบของ Markov นะคะเราก็เลือกไปทางด้านซ้ายมือค่ะคลิกไปที่ Markov Analysis นั่นเอง นะคะ จากนั้นค่ะเขาจะถามเราว่านะคะเรามีจำนวนสถานะนะคะหรือสิ่งที่เราสนใจที่กำลังศึกษาค่ะมีอยู่กี่ตัวแปรนะคะหน้าที่นี้นะคะเรามีน้ำมันพืชอยู่3ยี่ห้อมีทั้งลินองุ่นและพลอยนะคะเราก็เปลี่ยนจากค่ะจากเลข2กลายเป็นเลข3นะคะจากนั้นค่ะก็คลิกโอเค นะคะ ต่อมาค่ะเราอาจจะเปลี่ยนสถานะนะคะจาก state วันที่1นะคะเป็นในเรื่องของการซื้อลิน ขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์สักนิดหนึ่ง ซื้อองุ่น แล้วก็คีย์ข้อมูลตามปกติเข้าไปนะคะจากโจทย์ที่เรากำหนดข้างต้นนะคะ ในเรื่องของตัว initial นะคะตัวนี้เป็นข้อมูลณปัจจุบันนะคะจากโจทย์นะคะเราบอกว่านะคะมีการซื้อเลนค่ะอยู่ที่ 30% นะคะเราต้องแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นความน่าจะเป็นก่อนนะคะก็คืออยู่ที่ 0.30 องุ่นค่ะคิดเป็น 40% ก็คือ 4.0 พลอย 30% ก็คือ 0.30 เช่นเดียวกัน นะคะจากนั้นนะคะเราเอาข้อมูลค่ะ ข้อมูลนะคะในตารางตัวนี้ค่ะนะคะเข้ามาใส่ในเรื่องของการใช้โปรแกรมนั่นเอง ขออนุญาตกรอกไปด้วยเลย เมื่อกรอกครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่านะคะหน่วยในการวิเคราะห์ของเรานะคะ เราอาจจะทำการวิเคราะห์อีก 3 เดือนข้างหน้า นะคะ อีก 3 เดือนข้างหน้า แสดงว่านะคะตัว number of transition ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นเลข 3 นั่นเอง นะคะ เพื่อทำการวิเคราะห์ไปอีก 3 เดือนข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม นะคะ จะเป็นข้อมูลนะคะของความน่าจะเป็นณปัจจุบัน นะคะ และนับอีก 3 เดือนข้างหน้าคือเดือนอะไรนะคะ เป็นเดือนสิงหา กันยา และก็ตุลา 2558 นั่นเองนะคะ เราอยากรู้ว่านะคะส่วนแบ่งการตลาดทั้ง 3 ยี่ห้อนี้นะคะ จะมีสัดส่วนที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเองนะคะ เพื่อเราจะได้หานะคะแนวทางการแก้ปัญหากลยุทธ์ทางด้านการตลาดมาปรับใช้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็คลิกหาผลลัพธ์ได้เลย นี่คือคำตอบ นะคะ เป็นคำตอบของความน่าจะเป็นอีก 3 เดือนข้างหน้า นะคะ ก็คือข้อมูลของเดือนตุลาคมนั่นเอง นะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ในเรื่องของการซื้อนะคะของยี่ห้อลิน นะคะ จากเดือนกรกฎาคมนะคะอยู่ที่ 30% นะคะ แต่อีก 3 เดือนข้างหน้า นะคะ ก็คือเดือนตุลาคม นะคะ จะมีแนวโน้มนะคะส่วนแบ่งการตลาดที่ลดลงเหลือเพียงแค่ 27% เท่านั้นเอง นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ มาดูที่ในเรื่องของยี่ห้อองุ่นบ้าง นะคะ ยี่ห้อองุ่นจะสังเกตได้ว่านะคะ ณ ปัจจุบันเดือนกรกฎาคมนะคะ จะอยู่ที่ 40% แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ จนถึงเดือนตุลาคม นะคะ ส่วนแบ่งการตลาดกลับเพิ่มขึ้นถึง 41% ด้วยกัน ตัวนี้มันทำให้เราเห็นว่านะคะ แนวโน้มการซื้อนะคะยี่ห้อองุ่น นะคะของลูกค้าหรือผู้บริโภค มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น นะคะ ยกเว้นยี่ห้อลิน นะคะที่มีแนวโน้มนะคะในเรื่องของการซื้อนะคะของลูกค้าลดลง ตัวนี้ค่ะเราอาจจะหากลยุทธ์ทางด้านการตลาดนะคะอาจจะใช้โปรโมชั่นนะคะทางด้าน 4P เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหา นะคะ จากนั้นค่ะเราก็สามารถที่จะดูข้อมูลอื่นๆได้อีก นะคะ เข้าไปที่ตัวที่2แล้วกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะทราบรายละเอียด นะคะแนวโน้มของแต่ละเดือน ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรบ้าง นะคะ ข้อมูลตัวนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของข้อมูลของเดือนสิงหาคม ก็คือ 1 เดือนข้างหน้า นะคะ ต่อมาค่ะนะคะข้อมูลตัวนี้นะคะจะเป็นข้อมูลนะคะของเดือนกันยา และตัวสุดท้ายค่ะก็เป็นข้อมูลของเดือนตุลาคมนั่นเอง นะคะถ้าเราสนใจที่เราจะดูแนวโน้มนะคะยกตัวอย่างเช่นของลิน นะคะความน่าจะเป็นค่ะ นะคะของลินนะคะจากเดิมนะคะข้อมูลความน่าจะเป็นนะคะเดือนกรกฎาคมจะอยู่ที่ 0.3 นะคะแต่ว่าเดือนสิงหาคมค่ะจะอยู่ที่ 0.29 ส่วนกันยายนค่ะเห็นไหมคะมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะคะเหลืออยู่ที่ 0.28 และตัวสุดท้ายค่ะนะคะเดือนตุลาคมอยู่ที่ 0.27 เท่านั้น นะคะตัวนี้นะคะเราสามารถนะคะเอาโปรแกรม QM for Windows ตัวนี้ค่ะนะคะเข้ามาทำการวิเคราะห์แนวโน้มนะคะของพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปได้ นะคะนักศึกษาสามารถที่จะเอาข้อมูลมาปรับใช้หรือผู้ที่สนใจนะคะนำโปรแกรมตัวนี้ค่ะลองศึกษานะคะแล้วก็ทำการวิเคราะห์เพิ่มเติมนั่นเองนะคะวันนี้ค่ะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ